คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาปลูกกล้วยจากการชำหน่อนะครับ เราก็จะเริ่มจากการทำหลุมปลูกนะครับ ซึ่งเราจะขุดหลุมให้ลึก 10 เซนกว้าง 50คูณ50 แล้วก็จะทำการพรวนดินด้วยเสียมนะครับ หลังจากที่เราขุดพรวนดินด้วยเสียม เราก็จะใช้จอบนะครับมาตีดินให้ละเอียด โดยเราจะตีให้ละเอียดเท่าที่เราจะตีได้เลยนะครับ หลังจากที่เราทำการพรวนดินจนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการขุดหลุมปลูกนะครับ โดยเราจะขุดให้พอดีกับถุงดำเลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเราก็จะต้องเอาถุงดำลงไปเช็คด้วยนะครับ ว่าพอดีหรือเปล่านะครับ หลังจากที่เราเช็คหลุมแล้วนะครับ เราก็จะทำการรองก้นหลุมด้วยปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 นะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่แค่ 1กำมือก็พอ หลังจากรองก้นหลุมเสร็จนะครับ เราก็จะทำการกรีดถุง โดยเคล็ดลับก็คือเราจะต้องไม่รดน้ำนะครับก่อน 1 วันเพื่อจะให้ดินแข็งเวลาเรากรีดถุงเบ้าดินจะได้ไม่แตกนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะนำต้นชำลงปลูกนะครับ โดยการปลูกนี่เราต้องกลบดินแล้วก็กดดินให้แน่นเลยนะครับ และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือการคลุมฟาง เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการปลูกกล้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ